ยอดอ่อนทานตะวันค่ะ ทานขนมจีนค่ะวันนี้ขี้เกียจทำซื้อ อันนี้น้ำพริก ขนมจีนน้ำพริกนะคะ อันนี้ผักลวก ทานน้ำพริก พริกพริกทอด ชุดละสามสิบห้าบาท ซื้อแล้วได้กินเลย เพราะว่าไงก็ทำไม่เป็น ขนมจีนน้ำพริกนานๆเจอค่ะ ส่วนมากจะเจอแต่น้ำยา อันนี้เจอน้ำพริกเลยกินซะหน่อย อืมเทลงไปเลย